สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้มาเจอกันตอนเช้าจริงๆ อันนี้แม่ค้า อยากจะให้พี่ๆได้ชมตีนจกนะคะ ตีนจกสวยๆ เพราะว่า บางลายเราก็หยุดทอกันมานานนะคะ มาดูลายแรกนะคะ อันนี้จะเป็นลายงูห้อยเส้าค่ะ สีคลาสสิกนะคะ อันนี้เราจะเน้นเป็นโทนเข้มแข็งนะคะ โทนสีเข้มแข็งแอบหวานนิดๆนะคะ ลายงูห้อยเส้านะคะ ทอดี 100% นะคะ อันนี้คืองานด้านหลังเก็บเรียบร้อยมากนะคะ พี่ๆค่ะงานเซตนี้ทุกผืนนะคะ 750 รับชมผ่านวิดีโอนี้ไหมคะให้ 650 บาททุกผืนเลยนะคะ 650 บาท ถ้ารับคู่ 2 ผืนจะลดให้เหลือผืนละ 600 บาทนะคะ หรือรับคู่กับสินค้าชิ้นใดก็ได้ในร้าน รับเป็น 2 ชิ้นขึ้นไปเราจะเฉลี่ยให้ผืนละ 600 บาทนะคะ รับ 1 ผืนให้ 650 บาท ผืนแรกนะคะ ลายงูห้อยซาวนะคะ ทุกผืนเป็นงานสั่งทอพิเศษของแม่ค้านะคะ อันนี้เป็นลายงูห้อยซาวนี่นะคะ ผ้าขนาดจกจะเป็นจก 72 นิ้วนะคะ 12 นิ้วหน้ากว้างมาตรฐาน 180 เซนติเมตรหรือไม่ต่ำกว่า 70 นิ้วนะคะ นี่นะคะ งานด้านหลัง รหัสที่ 1 นะคะ เรามาดูรหัสที่ 2 กัน รหัสที่ 2 สีสวยมากค่ะ สีคลาสสิก อันนี้จะเป็นลายเชียงแสนนะคะ แล้วก็แม่ค้าเน้นโทนสีคลาสสิกนะคะ ถ้าไหนที่ชอบโทนสี อาจจะเป็นออกเป็นแนวสีส้มอิฐนะคะ แต่ส้มไม่แรงนะคะ โทนออกน้ำตาล ส้มน้ำตาลนะคะ สีสวยมากนะคะ ผืนที่ 2 ราคาเท่ากันค่ะ 2/650 บาทนะคะ สวยมากนะคะ 2/650 บาทนะคะ รับ 2 ผืนขึ้นไปให้ 600 บาทนะคะ เราจะเฉลี่ยค่าจัดส่งให้ผ้าทุกผืนนะคะแม่ค้า สั่งทอพิเศษนะคะพี่ๆค่ะ เราจะฟิกสีปรับนุ่มให้พี่ๆก่อนจัดส่งนะคะ อันนี้คือผืนที่ 2 นะคะ เรามาดูผืนที่ 3 ผืนที่ 3ไหมคะ ขอเป็นลายนี้แล้วกันค่ะ ลายนี้ลายขามดส้มนะคะ ก็ เฉดไฟก็เช่นกันค่ะ เฉดส้มอิฐนะคะ เฉดส้มอิฐ สวยมากนะคะ ลายขามดส้มหรือลายขามดแดงนะคะแม่ค้าให้ดูรายละเอียดของลวดลายนะคะ เชิงตรงนี้จะเป็นเชิงลายนกแย้งเงานะคะ ลายนกแย้งเงา นะคะงดงามนะคะท่านไหนที่ อยากได้ไปต่อตัวเองหรือออกแบบไปตัดกระเป๋าตัด ต่อซิ่นตัดเสื้อนะคะหรือว่ามี ไอเดียอะไรที่จะต้องใช้นะคะแม่ค้า confirm เลยว่า งานจกเรานะคะค่อนข้างจะพิเศษแล้วก็คัดเกรดคัดสรรงานทออย่างดีนะคะ เรา confirm คุณภาพฝีมือช่างเรานะคะ สวยสดงดงามค่ะ อันนี้ผืนที่3นะคะผืนที่3พี่ๆค่ะลายที่4จะมีเหมือนกัน2ผืนนะคะ เช้านี้ไม่ทันไลฟ์สดนะคะแม่ค้าขอมา ก่อนไปทำงานกันเนาะอาจเป็นวิดีโออัปโหลดให้พี่ๆลายนี้นะคะอันนี้เราเรียกว่าเป็นลายเชียงแสนนะคะแต่แม่ค้าจะปรับโทนสีให้คลาสสิกนะคะให้คลาสสิก อันนี้ถ้าไหนอยากไปใส่ผ้าซิ่นสีฟ้านี่ได้เลยนะคะมีเหมือนกัน2ผืนนะคะสำหรับ ลายที่4สำหรับลายที่4มีเหมือนกัน2ผืนนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะอันนี้จะเป็นเชียงแสนอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ ให้ความโบราณ นะคะอันนี้มี2ผืนนะคะอันนี้เป็น2ผืน ผ้าทุกผืนความสูงหน้ากว้างปกติทุกอย่างนะคะมาตรฐานของทางร้านนะคะ งดงามนะคะ ลายที่4ท่านไหนสนใจก็ทัก inbox ได้เลยพี่แคปหน้าจอขอราคาพิเศษกันได้เลยนะคะ รับ2ผืนให้600บาทนะคะรับเป็นคู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ลายที่4ที่แม่ค้าพูดไป หมดเครือนะคะหมดเครือแล้วก็นานๆทีได้เรามาต่อที่ลายที่5จะเป็นลายเดียวเลยค่ะกุหลาบเวียงพิง แต่กุหลาบเซตนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด8ผืนนะคะ8ผืนเรามาดูสีกันบ้างว่า8ผืน มีสีอะไรบ้าง พี่ๆค่ะแม่ค้า confirm ว่า แต่ละผืนเนี่ย ทอแน่นทอดีนะคะ คือ เราการันตีฝีมือช่างนะคะทอดีมาก นะคะเรามาดูนี่นะคะผลงานทั้ง8ผืนของช่างทอนะคะ8ผืนนะคะ สองผืนนี้สีเหมือนกันนะคะ สีเหมือนกันเดี๋ยวแม่ค้าจะขยับก่อนนะคะ นี่ เรามาดูว่ามีคู่ไหนเหมือนกันบ้างนะคะ มันจะเหมือนกันอยู่3คู่นะคะ อันนี้ ออกโทนสีส้มอิฐนะคะทุกผืนมีไหมซิ่นที่พี่ดูงานไหมซิ่นนี่คืออลังการมาก นะคะ เชิงตรงนี้จะเป็นเชิงไข่ปลานะคะโทนสีส้มอิฐนะคะ สวยนะคะมีเสน่ห์ นะคะมีเสน่ห์ทุกผืนเลยนี่นะคะงดงาม งานกุหลาบเวียงพิงเป็นงานที่ทางร้านเราไม่ขาด จะมี พร้อมให้พี่ๆได้เลือกคัดสรรกันทุกครั้งนะคะ การันตีได้เลยว่า ไม่ต้องกลัวว่าถ้าถามหากุหลาบเวียงพิงแล้วเราจะไม่พร้อมเสิร์ฟเราพร้อมเสิร์ฟพี่ๆทุกครั้งเลยนะคะ อันนี้เป็นคู่ที่2จะเป็นแนวแดงนะคะ อันนี้เป็นสีกล่ำแนวแดงกล่ำ นะคะ สีที่2เหมือนกันนะคะ1กับ2เหมือนกันนะคะ3กับ4เหมือนกันนะคะ5กับ6อันนี้จะเป็นสีออก ต่างกัน อันนี้เราสอดด้วยฝ้ายสีทองใช่ไหมคะ อันนี้เราสอดด้วยฝ้ายสีครีมนะคะ5กับ6เหมือนกันค่ะ5กับ6เหมือนกันนะคะ5กับ6เหมือนกัน7เป็น อีกสีค่ะ7เป็นอีกสีนะคะ7เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อภัยนะคะที่บ้านมีเด็กน้อย เช้าเช้า7เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็8ผืนสุดท้าย จะออกเป็นสีบานเย็น ผืนที่8สีบานเย็นเขาจะมีคู่ค่ะ อยู่ด้านบนนะคะ มีคู่เช่นกันค่ะ รหัสที่8นะคะ มีคู่เช่นกันนะคะ ออกสีบานเย็นไหมคะจำได้ว่าอยู่ด้านบนไลฟ์สดก่อนมี1ผืนนะคะ สีบานเย็นณตอนนี้พี่ๆค่ะกุหลาบเวียงพิงแม่ค้ามีพร้อมส่ง ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้8ผืนแล้วก็ ถ้าอยากได้เพิ่มเติมเรามีสต็อกอีกนะคะ เรา confirm ว่าลายกุหลาบเวียงพิงเป็นหนึ่งลายที่ทางร้านไม่เคยขาดนะคะ มีพร้อมเสิร์ฟพี่ๆเลย อยากได้ผืนไหนรุ่นไหนสีไหนนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะอัปโหลดวิดีโอนี้แล้วก็ ปักหมุดไว้ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ พี่ๆแคปหน้าจอแล้วก็สอบถามช่องทาง inbox ได้เลยนะคะ1ผืน650 บาทนะคะ ถ้ารับ2ผืนขึ้นไปหรือกับงานชิ้นไหนก็ได้ในร้านไหมคะ เฉลี่ยราคาให้เหลือผืนละ600 บาทถ้วนนะคะ ฟรีค่าจัดส่งยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางนะคะ มีค่าบริการเพิ่มนะคะ ฝาก พี่ๆด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสำหรับงาน 12 19 เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกัน อันนี้จะเป็นเซต จก 12 นะคะแม่ค้าก็ยัง confirm ว่าแต่ละผืนงดงามอ่ะงูให้เศร้ามาผืนเดียวนะคะ โอเคนะคะพี่ๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ